สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าเห็นข่าวกันหรือยังคะ ที่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐนะคะได้ประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าได้เข้าร่วมโครงการแชร์ข้อมูลกับอีกสี่ประเทศนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีผลโดยตรงกับผู้ที่จะขอวีซ่าของอเมริกา และประเทศอีกสี่ประเทศนี้ด้วยนะคะ เรามาดูเนื้อหากันนิดหนึ่งนะคะว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะ หนึ่งคืออเมริกา สองคือแคนาดานะคะ สองประเทศนี้เนี่ยเขามีการแชร์ข้อมูลมาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะนะ และที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ จะมีผลยังไงกับผู้ขอวีซ่าอเมริกานะ หรือประเทศทั้งห้าที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อมูลที่แชร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ และคุณเคยขอวีซ่าในประเทศนั้นหรือไม่ เคยถูกปฏิเสธหรือไม่ เคยมีประวัติเข้าไปประเทศแล้ว ไปทำเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยถูกปฏิเสธวีซ่าประเทศใดประเทศหนึ่งทั้งห้านี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเวลาคุณไปขอวีซ่าอีกประเทศหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะโดนเพ่งเล็งหรือสอบสวนมากขึ้นนะคะ และโอกาสที่จะได้วีซ่าเนี่ยก็ยากขึ้นตามลำดับนะคะ แต่ข้อดีก็คือสำหรับคนที่มีประวัติดีนะ และคุณให้ข้อมูลถูกต้องข้อเท็จจริงทุกอย่างไปนะ คนประเภทนี้เวลาไปขอวีซ่าประเทศทั้งห้านี้นะคะ ก็จะได้วีซ่าง่ายขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรนะ เพราะว่าหลังจากที่เขามีการแชร์ข้อมูลกันแล้วนะคะ ประวัติของคุณที่เคยให้กับประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ในระบบนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปขอวีซ่าประเทศใหม่นะคะ หนึ่งคือประวัติการทำงานของคุณที่คุณเคยให้ไปนะคะ ต้องตรงนะคะ อย่าไปให้การเท็จนะคะ สถานะการแต่งงานก็เหมือนกันนะคะ ถ้าโสดก็คือโสด ถ้าแต่งงานแล้วก็คือแต่งงานนะคะ อย่าไปให้ที่หนึ่งว่าแต่งงานอีกที่หนึ่งบอกว่าโสดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทางกงนะคะ เขาก็จะพิจารณาว่าคุณให้ข้อมูลเท็จนะคะ วีซ่าของคุณก็อาจจะถูกปฏิเสธได้นะ สองก็คือเวลาไปเที่ยวประเทศไหนก็ตามนะคะต้องมีประวัติดีไว้เสมอ อย่าไปทำผิดกฎหมายนะคะ หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่านี้จะกลายเป็นประวัติของคุณอยู่ในระบบหมดเลยนะคะ สามก็คือถ้าคุณเคยมีประวัตินะอย่างเช่นว่าข่มขืนค้ามนุษย์นะคะ พวกก่อการร้ายนะคะหรือชอบแบบ มีอะไรกับเด็กนะคะแบบนี้นะคะพวกนี้ก็จะถูกปฏิเสธวีซ่าหมดเลยนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีการแชร์ข้อมูลเข้าระบบของประเทศทั้งห้านี้นะคะ เวลาคุณไปขอวีซ่าที่อเมริกานะคุณถูกปฏิเสธคุณบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปขออังกฤษแทนนะไปเที่ยวยุโรปแทนหรือไปเที่ยวออสเตรเลียไปเที่ยวนิวซีแลนด์แทนนะคะ แต่ต่อไปคือประวัติพวกนี้นะคะจะอยู่ในระบบหมดนะคะถ้าคุณเคยถูกปฏิเสธให้ข้อมูลเท็จนะคะ ข้อมูลพวกนี้ก็จะไปปรากฏที่ หน้าจอของสถานทูตใหม่ที่คุณไปขอวีซ่านะคะแล้วโอกาสที่คุณจะโดนปฏิเสธที่ประเทศอื่นเนี่ยก็มีสูงขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนระวังด้วยนะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรที่อยากจะมาแบ่งปันเนี่ยก็ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บาย